ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอเชียงแสนแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวในนี่นะ
เดี๋ยว
ข้าวสบลวกนะครับ
เชียงใหม่มาดิ
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นฝั่งของประเทศลาวนะ ก็เป็นคิงโรมันนะครับเป็นคาสิโน ฝั่งทาง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตของ อำเภอเชียงแสนนะครับสามเหลี่ยมทองคำนะครับ สวัสดีครับมิตรสหายสายหลังขันนะครับวันนี้นะเว็บ มาอยู่ที่อำเภอเชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงราย นี่เวลาประมาณเกือบตีสามนะครับ นี้เราเดินทางมากับ สามเซียนนะครับเซียนพลเซียนเสิร์ชแล้วก็เซียนอาร์มนะครับ ก็หลากหลายนะครับหมายนี้นะครับมีทั้ง เป็นปลาเบญจพรรณนะครับ นี่งานเกมที่เราจะเล่นก็เป็นเกมหลิวชิงหลิว ครับแล้วก็มีงานหน้าดินด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเหยื่อของเชียงรายฟิชชิ่งมาด้วยนะครับ เย็นๆเรามาดูผลงานกันนะครับ นี่มาถึงหมายตีสามนะครับ ทางหมายเขาจะเปิดให้ตกประมาณหกโมงเช้านะครับ เช้าเราเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับเกือบร้อยโลนะจาก ตัวอำเภอ เมืองเชียงรายนะครับมาถึงที่หมายวันนี้นะครับก็ครับเดี๋ยว ใกล้ถึงหกโมงแล้วครับลงเบ็ดได้นะครับ ตามมา ครับช่วงเช้ามานะครับนาเว็บก็ จะ ตีหน้าดินนะครับไว้คันหนึ่งแล้วก็ ตีขนมปังนะครับเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับ ไว้คันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้มาเล่นชิงหลิวนะครับเป็นงานหน้าดิน ล้วนๆนะครับทั้งวันนะครับ ซึ่งหน้าเว็บก็จะมาลุ้นปลาหน้าดินนะครับว่ามีปลาอะไรกันมั่งนะครับวันนี้ ติดตามผลงานครับ ของน้าอาร์มตัวแรกนะครับตีหน้าดินก่อนนะครับมาแล้วนะครับมาดูว่าปลาหน้าอาร์มเป็นปลาอะไรกันครับ เอาละครับน้าอาร์มโดนแล้วครับ น้าอาร์มโดนแล้วน้าอาร์มโดนแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
วันนั้นวันนั้นได้ปลาสวายคนเดียวหกตัว
โอ้ยมาแล้วครับน้าอาร์ม
ฟังค่ะ
โชว์หน่อย
เออนึกว่าตัวใหญ่
ลาบลาบลาบ
ไปตัวเงา
ลาบ
นี่ลาบนะฮะ กลมกลม นเวทเวทอะไรครับนเวท ศกน้อยหรือยี่สกใหญ่
สำหรับงานหน้าดินนะครับเมื่อเช้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะเว็บนะเป็นปลายี่สกนะครับเพื่อนๆไซส์สวยเลยนะครับ
ยี่สกครับ
ลาบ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  เหยื่อหน้าดินที่ใช้วันนี้ก็เป็นตัวสูตรลำบ่มหน้าดินสูตรสองของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับปลารวมนะครับ ใช้ได้ดีนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ
โอ้ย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 ออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วออกขวาแล้วออกขวาแล้ว เยี่ยม อ้าวโหตะเพียนครับ ไปลาวครับอามโอ้โหตะเพียนครับ ไปลาวครับอาม ยอดจริงยอดจริง
สำหรับงานหน้าดินก็กินเรื่อยๆนะครับก็ลุ้น โทฟี่นะครับซึ่งจะเป็นปลา จระเม็ดและก็ปลาสวายใหญ่นะครับ ก็ตี ควบขนมปังไปด้วยนะครับแล้วก็เหยื่อหน้าดินไปด้วยนะครับ
ใส่น้ำมัน ไงไง
สอนมาจะดีอะร้อยเลี่ย
อันนี้แจ๋วเลี่ยกันเดี๋ยวนี้
เอาเลยครับ
ขอเล็กครับขอเล็กค่อยๆครับ ปันในปันใน หลักแน่นอนครับ จีโบโบปันไหนจีโบโบ ต้องเล่นค่อยเล่นนะครับเพราะว่าขอเล็กมากนะเพื่อน โอ้ย ปันไหนครับดึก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 ยังไม่เห็นตัวนะ ใหญ่เลย ปลาดุก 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 ดึกดักดึกดักหินเม็ดโฟมกะ
โอ้
ปลาดุกอะ
ปลาลิม
ฮะ ปลาดุกครับ ปลาดุกลักเสี้ยนครับ
อ่อยนะนอนเอง เรียบร้อยครับเพื่อนโอ้โห
โอ้ยครับโทฟี่
โทฟี่มาแล้ว
ตัว
นี่ครับเพื่อน
โอ้ยครับพี่หนึ่งปลานะฮะ
เป็นปลาดุกนะเพื่อนโอ้โหไซส์ใหญ่ครับผิดได้ยังไงครับ เป็นเม็ดโฟมครับ โอ้โหเพื่อน อ่าสวยงามครับ ปลาดุกอุยสวยงามครับแตกแล้ว หลับหล่น หลับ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  อือ เดือดร้อนอย่างอู้ เออเฮ้ย ช่วงบ่ายนะ ปรับมาเล่นหน้าดินนะตะกร้อขอเล็กมากนะเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ
นี่กัน
ปลาค่อนข้างระแวงครับ
ดูหนองอึ้งนี่กัน
เต็มที่ทุ่นลอยแล้วก็
เท่กันจะแก่เท่กัน
ไม่กินนะทุ่นลอยก็ไม่กิน
มากลางคืน ไงอ่ะ ไปโล่งไปเล่นนอกคนเล่นนอกกัน
ก็ปลาลอก
ปลา ปลาน้ำจานปลา ปลาโป่ง โมเหลวเสียนี่ เออรู้เลย
ไปนะ
เออตาย
หน้าดินกันต่อลุยหน้าดินครับต่อเพื่อนช่วงบ่าย ได้
รุ่นจระเม็ดก็ปลาสวาย
ได้ไปยี่สกก็ประมาณห้าหกตัวแล้วนะครับตะเพียนนะครับ ลุยกันต่อนะ
เราไปเที่ยว มากับมากับมี กี่นอ เอาเรียบหน้าฝนนอนผ่าเลยที่ตัดป่าอย่างได้ครับพวกน่ะ ปลาดุกหลวงใส่ก็นอก สามกิโลได้ ได้หมด
รอชมคลิปรอชมคลิป
ปลา ปลาลดจานปลา
โอ้โหเอาละครับบานเลย ใจใจปากเก็ต วันนอนจันทร์ก็อย่างสักอย่างอ่ะ โซก้าหลุน อ้าวป่าบ้าเหรอ ป่าบ้าเลยทำงานแล้ว ปุ่งไว้ปุ่งบดอ่ะป่าบ้ามาแล้วเพื่อน โอ้โหครับโบเสิร์ตครับตักให้ครับ โอ้ป่าบ้าใหญ่ครับ
โอ้บ้าบ้า
โอ้โห นี่ครับ
เอาหอมแล้ว
สุดสองมาแล้วครับหน้าดินสุดสอง
เอาแล้วอีกได้ประจำสืบนี่จะได้ต่อ คนเอ้ย
เปลี่ยนสูตรด่วน
มันคือตอน
นี่ครับเพื่อนป้าบ้านะ
เดี๋ยวๆตบแม่
หืม
หินฮะน่ะ หินใส่หงอกเลย ฝั่งไปตันได้อย่างเดือนหลันแล้ว
อืม อ่า นี่ครับเพื่อนโอ้โหสวยๆเลยนะ
เอานี่
อือหือสวยงาม โอเคครับเพื่อน ปลาบ้านะ เยี่ยมเลย อืม
เชียงรายฟิชชิ่งหน้าดินสูตรสอง
ที่ผมที่หนองอึ่ง
ที่หนองอึ่งนะครับเชียงแสนนะเชียงแสนมาไกลเลยทีนี้ ง่ายๆครับ ทำบ่มผสม ขนมปังปั่น น้ำนวดฟรีได้เลยนะครับ เติมที่ที่ฮุก เพื่อความสะใจนะครับการกิน อย่างเอานั่นแหละ เด็กหาย ตลาดน้ำแก่นะตรงนั้นนะ
หลังเนี่ย
เอาไปที่ที่เดียว แต่มันร้านน้ำแก่นะ
เปิดปลาเพียครับ ปลาเพครับ ผมเลี้ยว โอ้ปลาเพียครับ ปลากาดำครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
เต็มครับเพื่อน
จำกัง
เจ็บหัวรถละหมดกับเดี๋ยวนี้ ไปแล้วเด้อหมูเฮา ไปแล้ว
ช่วงเย็นมาก็เงียบๆแล้วครับ ลมค่อนข้างแรง
มีปลาดุกนะปลาบ้าปลาสวายนั่นเพื่อนนะ
นะครับท้องฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงครับตอนนี้ นะเว็บก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ
งานปลารวมอันนี้พอสมควร อืม โอ้โหพอได้นะ ก็มีปลาดุกปลาสวาย ปลา ว่านะครับ เยี่ยมเลยนะ ของโปรเสิร์ตวันนี้นะ มีปลาอะไรบ้างครับโปรเสิร์ต
มีตะเพียนนะครับ นวลจันทร์นะฮะไซส์เล็ก
อืม
แล้วก็
อันนี้เป็นงานหลิวนะ
เหมาสูตรสองครับ
กดติดตามนะครับกับเจ้าหน้าที่ Channel นะครับ on tour นะครับวันนี้ พาชมบรรยากาศที่เชียงแสนวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ขากลับเจอพายุฝนนะครับนะเสิร์ช โอ้
โอ้ความแบบเลยนะครับ
โอ้นะครับ วันนี้
เรือคนละครับ
คือปลาไม่ค่อยกินเพราะว่าเขารู้ฝนนะครับรู้ฝน รู้ฟ้ารู้ฝนนะครับทาง อ่าถ้าเป็น ทางภาคเรานะภาคเหนือนะจะบอกว่าปลาไม่ค่อยกินเหยื่อวันนี้
เอาแดงเนาะเอาหน้าแดงเนาะ
รู้รู้ฟ้ารู้ฝนจริงๆครับ
คิดนะ
อืมพายุหนักเลยครับเชียงรายวันนี้นะครับ
อ่าปล่อยไว้แต่ผมเก็บโซ่
เส้นทางมา เลยดงมหาวันมานะครับจะเข้าแม่ข้าวต้มนะครับสุดยอดครับ